สวัสดียามบ่ายค่ะ วันนี้พามาเดิน ออกกำลังกายนิดหน่อยค่ะ เพราะว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นหวัดนิดหน่อย ก็เลย เลยเดินออกกำลังกายให้เหงื่อออก สักหน่อย เพื่อจะได้แข็งแรงขึ้น เพื่อจะได้หายจากหวัดค่ะ เป็น ไข้หวัดมาสองสามวัน ไอขอกขอกแขกแขก ดูบรรยากาศ อากาศดีมากเลยค่ะ มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆ อันนี้จะเป็นต้นยางนานะคะ นี่ค่ะ จะเป็นต้นยาง แถวนี้เขาก็ปลูก มัน นี่ค่ะ ปลูกมัน มันต้นใส่ อากาศ เป็นครึ้มๆนิดๆนะคะ เพราะว่าเหมือนฝนจะตก ไม่ได้เดินมา ดูตรงนี้ก็ นานแล้วค่ะ ตั้งแต่ เดินเล่น นานนานแล้ว เพิ่งจะมาเดินวันนี้แหละค่ะ ฝั่งนี้เขาก็ปลูกมันแล้วก็ปลูกต้นไม้ใส่ ต้นไม้จนโตแล้ว ไม่ได้มานานจนต้นไม้โตหมดแล้วที่เขาปลูกไว้ ต้นนี้ก็โตใหญ่มากแล้วค่ะ นี่ต้นลีลาวดีตั้งแต่ ตอนนั้นก็ไม่ได้ กิ่งก้านสาขาใหญ่ขนาดนี้กิ่งก้านสาขา ต้นอย่างใหญ่เลยค่ะ ดอกสีชมพู เข้มนะคะต้นนี้ เพราะถ้าไม่มีน้องหมาก็ไม่กล้ามาเดิน เพราะว่าแต่ก่อนมีน้องหมามาเป็นเพื่อน ก็เลยกล้ามาเดิน อันนี้ไม่มีน้องหมามาเป็นเพื่อนก็เลยไม่กล้ามาเดินนะคะ เพราะว่าเป็นล้อมรอบด้วยป่า ต้นไม้ธรรมชาติ นี่เลยค่ะ ข้างในเขาก็มีการสร้างบ้านอยู่ข้างใน นี่ค่ะ บ้านมีรถก่อสร้างออกมาเนี่ยค่ะ ต้นอันนี้ก็ใหญ่มากแล้วค่ะ ตั้งแต่ไม่ได้มานาน ต้นเขาใหญ่มาก ขยายกิ่งก้านสาขา ใหญ่เลยค่ะ อยู่กับธรรมชาติ <coughs> มองลงไปนู้นก็จะเป็นวิวเขาค่ะ อันนี้เขาก็จะมีรถพ่วงมาทิ้งไว้ ก็จะเดินอ้อมเขาไม่กล้าเดินแล้ว เพราะเดี๋ยวมันจะมืด กลับบ้านไม่ทันค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นเขาสวยๆค่ะ <coughs> ด้านนี้ก็เป็นเขา มีแต่เขา อยู่กับมาอยู่กับธรรมชาติป่าเขาล้อมรอบค่ะ อากาศดีมาก เดินออกกำลังกายยามเย็น ปกติก็จะเดินอ้อมเขานะคะ เขาลูกนี้แหละอ้อมไปจนสุดจนใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบห้านาที ถ้าเดินช้าก็เกือบชั่วโมงเลยค่ะ จะมีคนเดินเล่นประจำทุกวัน นี่ค่ะบรรยากาศ ดีค่ะ